สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด ป้ายานบานตะไทย ได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชน V2 โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า ไชย์พลนอบน้อม กับคนที่ด่าตาชาญ ขนาดนี้เลยเหรอ ฟังไปพนมมือไป ก็ เอามือกุมหำอย่างนอบน้อม คุณให้การต้อนรับ คนที่บอกคุณว่า ทนายตั้ม ก่อนเงินบริจาค ไป10 ล้าน คุณต้อนรับคนที่ด่าชาญ แบบกลทั้งโคตร นี่ดีนะ แตนปวดหัวเพราะดูซีรีส์หนักไปหน่อย ไม่งั้นอีแตน คงมาหมอบกราบแทบตีน ผู้มีพระคุณ ด่าพ่อตัวเอง ถึงพริก ถึงขิง คุณปากเก่ง อหังการ กับทนาย ทั้งหลายที่ช่วยคุณ ไม่ว่า จะสมเกียรติทนายตั้มทนายรัชพล คุณเยาะหยันเพราะอาจารย์พล พระไปหาถึงดงดอก คุณไม่มาคุย แต่กับผู้ชายคนนี้ คุณเองก็รู้แก่ใจว่าเป็นใคร กรวงยังไง คุณแทบจะเลียไข่ เขาอยู่ถ้าทำได้ หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่า ผมเพิ่งรู้นะเนี่ยเจ้าเมืองนาคี แพ้แมงดาลาว ฮ่าฮ่าฮ่า วันนี้ถ้ามันไร้สด โม้ไฟแลบแน่ๆ ป้ายานได้ตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า อ้าวแน่นอนสิคะ เจ้าเมืองนาคา นี่ตอนมานาดงดอกใหม่ๆชอบกินไข่แมงดามาก ต้องเลียให้ชุ่มๆจะได้กินไข่แมงดาเยอะๆเจ้าแมงดาจะเอาทรัพย์สินมาให้ เป็นของกำนันหรือเปล่าครับป้า ตัวมันเองกางเกงในยังขอเงินผู้หญิงซื้อเลยนะคะ โห พูดไม่ออกเลยครับป้า ราศีต่างกัน ขำหนักมาก นี่แค่ยืนเทียบกัน แมงกุดจีนะ อย่างออร่าสู้ไม่ได้เลย เสียดายทนายตั้มใจดี และ FC ฟ้องแทนทนายไม่ได้ ไม่งั้นนะ แมงพุงป่องนี้อ่วมแน่ๆยังจำเรื่องบัญชีที่อวดโง่ ให้เหล่าฝูงซอมบี้ฮือฮาได้อยู่นะ จับผิดเก่ง เข็มขัดกุชชี่ซะด้วย แต่เหมือนเอาของคนอื่นมาใช้ ใช่ไหมเจ้าแมงดา ใช่ คนที่เรารู้ว่าใคร มันคงภูมิใจมากครับ ป้าที่มันหลอกคนไทยกลุ่มหนึ่งได้ครับ มันอวดรวย ไอ้แมงดา มีอะไรมั่ง ที่เป็นของมัน ไอ้มิจฉาชีพ ศีลเสมอกัน เอียก็คือเอีย ไม่มีวันเป็นหงส์ เป็นสัตว์เกรดเอไปได้ คนชั่วคนเลว เราแยกแยะได้สมัยนี้ แยกดีชั่วชัดเจน ไอ้ที่ดิน ต้องคำสาปนี้ ก็จะต้องมีปัญหาต่อไป เอางูที่ถูกสับเป็น5ท่อนไปเก็บไว้ คนที่เข้าไปในพื้นที่จะแตกแยกกันไปเป็นเสี่ยงๆ คอยดูกันต่อไป แต่ละวันก็มีแต่เรื่อง เคยอยู่สงบสุข แบบคนอื่นเขาบ้างไหม ดูแล้วโคตรเหนื่อยแทนเลย แต่สมน้ำหน้ามันทั้งหมด ดูหุ่นแล้วหน้าถีบมาก คือจะกริ้ง คุลุม คือบักแตงโม เสียงว่าว ยานตือ เทปมันยาน จากพี่เกดไปหลงมันตรงไหนเนาะ ข้าน้อยผิดไปแล้วจ้า ฮ่าฮ่าฮ่า อันหุ่น เป็นตาแซบ กว่าว่านี่ บ่ท้วงดอกพี่ หมดเวรกรรมกับมันแล้วล่ะเนาะพี่ แฉมันต่อไป อึ่งโตด แล้วที่มันเคยขี้โม้ไว้ ว่าจะไปจัดปาร์ตี้ เลี้ยง FC มันอะ ที่มันถ่ายทำคลิปอยู่ ตอนอยู่เยอรมัน กับนี มันยังจำได้ไหมไอ้ป่วย ดูท่า ยกมือไหว้ ก็รู้ไม่ได้มาจากใจ ไอ้กระปูหรือคาปา มันจะคลอดที่ไทยเหรอคะ ท้องมึงอะ จำเลย มันเป็นคนขี้ขลาด เหตุที่มันจำเป็น ต้องนอบน้อมปู่ ทั้งที่ใจมันไม่อยากจะทำ แต่เพราะเพิ่งเกิดเรื่องกับปู่อีกคน แล้วกระแสตีกลับมาที่จำเลยอย่างหนัก จนแทบรับไม่ไหว ปู่อีกคนเข้ามาจังหวะนี้ จำเลยเลยกล้า แผงฤทธิ์ออกมาให้เห็น นะผมว่า พวกผู้ใหญ่ใจดีที่ช่วยคนบาป จะหายนะทั้งหมด ตาชาญแกไม่มีเกียรติ ตั้งแต่ทำตัวไม่เป็นกลางกับลูกๆ ฉะนั้นแกก็ต้องทนไป นึกขำ มุนีด่ายาย แต่ชาติที่แล้ว กลับโดนรายงาน รายได้หายไปแวบเดียว ส่วนท่านปู่ด่าตาชาญ เถิกสีไม่โกรธใช่หรือไม่ เจ้าป่วย ป่วยจริง คนไทยไม่โง่นะ รู้หมดว่าหลอกเขาเยอะแล้ว หน้าตาเป็นมิจฉาชีพ แต่ละคน ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าป่วยคงไปรวยมาจากคาสิโน อยู่ยุโรปยังอาศัยบ้านหลวง ไหว้บักป่วยนี้หนัก ฝนตกขี้หมูไหล คนจันไหลมาเจอกัน นี่ก็คือความคิดเห็นจากชาวโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ